สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2558 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงานแสงสีเสียงสื่อผสม ตำนานแห่พระบาทประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เมื่อพระเจ้าตากสินมาจันทบุรี ประจำปี 2558 ค่ะ เมื่อเวลา 20:30 น.เมื่อคืนที่ผ่านมาที่วัดตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ได้มีพิธีเปิดงานแสงสีเสียงสื่อผสม ตำนานแห่พระบาทประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เมื่อพระเจ้าตากสินมาจันทบุรี ซึ่งมีชาวบ้านที่ร่วมแสดงประกอบแสงสีเสียง ร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวตำบลตะปอนโดยมีนายชัยชาญพูนผลในอำเภอขลุงกล่าวรายงานถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีตลอดจนวัตถุประสงค์ในการจัดงาน โดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวชื่นชมทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือ โดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลตะปอนที่ร่วมแรงร่วมใจ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น ให้คนในชาติได้รับรู้ถึงรากเหง้าของวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ อีกทั้งยังเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันห้าวหาญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและบรรพบุรุษไทยในอดีต ที่ทรงใช้พื้นที่วัดตะปอนน้อยในการรวบรวมทัพกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยากลับจากพม่าได้ ให้คนไทยได้มีชาติ ศาสนา และได้มีแผ่นดินของตนเองตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน จากนั้นเป็นการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมที่แสดงถึงประวัติความเป็นมาของวัดตะปอนน้อย การค้าขาย ทั้งการดำเนินชีวิตของชาวชุมชนโบราณที่ต้องประสบกับปัญหามากมาย ทั้งภัยธรรมชาติ โรคระบาด ที่ฆ่าชีวิตพี่น้องชาวตะปอนคนแล้วคนเล่า บ้านเมืองเกิดความแห้งแล้งจนเป็นที่มาของการแห่ผ้าพระบาท เพื่อให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ตลอดจนขับไล่สิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ การแสดงถึงวัฒนธรรม การเฉลิมฉลอง การละเล่นพื้นบ้าน การเล่นชักกะเย่อ เกวียนพระบาท ที่สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน จนกลายมาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน การแสดงถึงประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ครั้งเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สั่งไพร่พลทุบหม้อข้าวหม้อแกง เข้าตีเมืองจันทบุรีจนสำเร็จ วัดตะปอนน้อยเป็นอีกแห่งหนึ่งที่พระองค์ทรงเสด็จมาค่ะ